สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักของชาวราศีตุลลัคนาตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม ช่อง Jetaime Tarot แบ่งวันที่ตามแบบตะวันตก และใครที่เพิ่งเข้ามาชมครั้งแรกนะคะ แอนย้ำเหมือนเดิมว่านี่ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวให้กับใครนะคะ อยากดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาได้ แต่จะให้คลิปนี้เนี่ยตรงกับคุณทั้งหมดอาจจะไม่ตรงเลย อาจจะตรงกับคุณน้อย หรือโอ้โหใช่จัง หรือเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันสลับกันเป็น vice versa ก็เกิดขึ้นได้ รับชมไว้เป็น guideline แล้วกันเนาะ จะได้ไม่เครียดกันนะคะ ทีนี้ขอดูหน่อยค่ะว่า ความรักของชาวราศีตุลในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ Judgment เออ เจ็ดดาบ ว้าว ความรักที่มันเคยเป็นไปไม่ได้ ความรักที่มันเคยเป็นไปไม่ได้ มันกำลังจะเป็นไปได้ ถ้าคุณเคยชอบใครสักคนหนึ่งแล้วได้แต่แอบชอบอะ โชคชะตาจะนำคนคนนั้นกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีก หรือถ้าคุณเคยคุยกับใครแล้ว เอ่อ สุดท้ายแล้วมันไปกันไม่ได้นะคะ มีโอกาสที่จะวนเวียนกลับมาเจอกันอีก เพราะคนคนนี้แหละคือคู่ของคุณละ หรือว่าถ้าคุณเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะ สถานะมันมีโอกาสที่จะขยับ ความสัมพันธ์ในแบบที่คุณรู้สึกว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ มันไม่มีทางเป็นจริงนะคะ ความสัมพันธ์นั้นนั่นแหละนะคะ มันจะกลับเข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง โอ้นมองว่าคนคนนี้คือคู่แท้ของคุณนะ คือคนที่ต้องพลัดพรากจากกันไปก่อนเพื่อกลับมาแล้วก็เป็นคู่แท้ของกันน่ะ ขอดูหน่อยว่าคนคนนี้เขาเป็นใครคะอืม จริง มีแนวโน้มมากๆว่าเป็นคนที่คุณเคยคุยแล้วก็ หรือว่าเป็นคนที่คุณเคยแอบชอบแล้วก็รู้สึกว่าโอ้เป็นไปไม่ได้หมากเกมนี้เป็นไปไม่ได้ หรือว่าเป็นคนที่คุณเคยลองคุยคุยอยู่หรือแอบชอบเขาและสารภาพรักกับเขาอะแต่เขาปฏิเสธอะนะคะ แล้วทีนี้เนี่ย กลายเป็นว่าณตอนนี้เนี่ยนะคะ หลังจากวันนั้นจนถึงวันนี้คุณดูเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะ เมื่อก่อนคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่รู้จักแต่งตัว ไม่รู้จักแต่งหน้า หรือณตอนนั้นหน้าที่การงานของคุณอาจจะไม่มั่นคง แต่ณตอนนี้คุณเปลี่ยนไปแล้วค่ะ คุณเปลี่ยนไปแล้ว คุณดูดี คุณสวย คุณอัปเกรดตัวเอง คุณทำงานเก่ง ตำแหน่งคุณไปไกลนะคะ และ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องไป worry หรือว่าไปคิด เกี่ยวกับความเหมาะสมไม่คู่ควรหรืออะไรต่างๆที่คุณเคยต้องรู้สึกในอดีตอีกแล้วอะ คนคนนี้เป็นคนที่ทำให้คุณ เป็นคนที่เคยทำให้คุณรู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจ หรือว่าโอ้ไปแอบชอบเขาไม่กล้าสารภาพหรอกมันเป็นไปไม่ได้หรือ เออเป็นเป็นอย่างนี้ก็ดีอยู่แล้วหรือว่าโอ้โหเราไม่คู่ควรกับคุณเลยเราขอถอยออกมาเองดีกว่าเนี่ย นะคะลักษณะประมาณนี้นะคะโอ้แล้วทีนี้เนี่ยนะคะ แล้วจะได้แล้วจะได้กลับมาเจอกันอีก ในสถานการณ์ไหนอะ เรื่องเรียน เรื่องงาน กิจธุระต่างๆอันนี้ไม่ใช่การไปเที่ยวแล้วเจอไม่ใช่การ เป็นเรื่องงานชัดมากนะคุณกับเขาเนี่ยอาจจะได้เจอกันอีกด้วยการที่ มีโปรเจกต์ด้วยกันต้องทำงานร่วมกันอยู่ดีๆเขาย้ายแผนกมาอยู่ดีๆเขาย้ายบริษัทมาอยู่ดีๆแบบไม่คิดว่าจะเจอก็ได้เจอนะคะอยู่ดีๆก็คิดว่าแบบโอ้โหมันคืออะไรที่แบบเฮ้ยอย่างเงี้ยมันเป็นเป็นไปไม่ได้มันไม่น่าเชื่อแต่มันเป็นไปได้ค่ะ นะครับ แล้วก็สถานการณ์ที่คุณกับเขาเจอกันถามว่าเจอกันแล้วมันแบบ วิ่งเข้าหากันโอ้โห สายตาแห่งความรักมันทะลุออกมาไม่ใช่เลย นะคะการเจอกันในครั้งแรกของพวกคุณที่กลับมาเจอกันอีกครั้งมันก็เป็นธุระปะปังนี่แหละนะคะคุยกันเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องทั่วๆไปเศรษฐกิจสังคมการเมืองอะไรก็ได้นะคะถามไถ่สารทุกข์สุขดิบนะคะเป็นการเจอกันในแบบที่ไม่หวือหวาเลยจ้ะนะคะไม่มีการมาแบบโอ้โหคิดถึงมากที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างรู้ไหมฉันคิดถึงคุณมาตลอดรู้ไหมในใจผมไม่เคยลืมคุณอย่าไปฝันถึงอะไรแบบนี้นะคะไม่มีเลยนะคะจากจากเหตุการณ์ของคุณกับเขาในการเจอกันครั้งแรกนะคะอาจจะเจอกันในห้องประชุมด้วยซ้ำนะคะเขามาในนามตัวแทนของบริษัทหนึ่งคุณอยู่ในนามตัวแทนของอีกบริษัทหรือว่าเขาอยู่ในตำแหน่งผู้จัดการคุณอยู่ในตำแหน่งเลขาอะไรแบบนี้นะคะมากันแบบเจอกันแบบอยู่ในฐานะที่เป็นจริงเป็นจังเคร่งเครียดเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อ ไปต่อได้ ถ้าระดับเป็นเนื้อคู่เป็นแบบ judgment ของกันและกันแล้วมันไปต่อได้สิคะนะคะ มัน แต่ทีนี้ อ่ะโอเค ระวังอย่างเดียวค่ะเรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะระวังอย่างเดียวเลยคืออีโก้ อีโก้ของคุณหรืออีโก้ของเขานะคะมันจะออกมาทางคำพูดมันจะออกมาทางการกระทำเลยนะคะคุณจะรู้สึกว่าแหมทุกวันนี้ฉันก็ไม่ใช่คนเดิมหรือเขาอาจจะรู้สึกว่า เออ คนนี้จริงๆหรออะไรแบบนี้แต่เราเคยปฏิเสธเขาไปแล้วนะเราจะกลับไปกลืนน้ำลายตัวเองเหรอเนี่ยคือการที่ต้องระวังมากระหว่างคุณกับเขาความคิดเหล่านี้หรือสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้คุณกับเขาทุกครั้งที่คุยกันแล้วมันตึงเครียดอะค่ะแต่ถ้าคุณทั้งสองคนวางหัวโขนลงวางอดีตลงนะคะเอาปัจจุบันเอาความรู้สึกทุกวันนี้ที่ได้กลับมาเจอกันแล้วมาคุยกันใหม่นะคะมันจะดีมากเลยนะมันจะ smooth มากนะคะพวกคุณจะปรึกษากันพูดคุยกันลงล็อกกันทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะทำอะไรด้วยกันนะคะไปกินข้าวไปอะไรด้วยกันมันจะแบบมีการมีเรื่องให้มาคุยกันไม่รู้จักเบื่อเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะมีโอกาสที่จะได้ เอ่อศึกษากันนะเริ่มต้นศึกษาดูใจกันมีโอกาสจริงๆนะคะ เนี่ยเห็นไหมสุดท้ายแล้วมันจะวนเวียนกลับมาแล้วเดี๋ยวมันหากันจนเจอแหละคุณกับเขาอะนะคะโอ้ยไพ่ดีจังนะคะเอาเป็นว่าเอาอย่างนี้นะคะ <laughs> อย่างที่บอกนะคะให้ระวังนะคะระวังไม่ต้องไประวงระแวงอะไรกันมากนะคะไม่ต้องไปอีโก้ไม่ต้องไปเล่นเกมอะไรกันเยอะนะคะไปกันให้มันแบบเปิดใจนี่แหละนะคะไปกันให้ตรงไปกันให้ซื่อๆนะคะแล้ว ความสัมพันธ์เนี้ยมัน มันมีโอกาสไปต่อจริงๆมันมีโอกาสที่จะสดใสเลยแต่คุณกับเขาอะอย่าอ้อม นะคะอย่ามัวแต่เล่นเกมนะคะอย่ามัวแต่อ้อมไปอ้อมมานะมันจะทำให้เสียเวลาทั้งคุณและเขานะคะโอเค อย่าลืมว่านี่ก็ไม่ใช่ดวงส่วนตัวอยู่ดีเป็น general reading นะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ